พี่คะวันนี้เนี่ยเราจะไปกินอะไรกันดีคะ
เออคือ ไข่มุกครับ เราแต่งงานกันนะ
นี่คุณ ตามกฎข้อที่สามเนี่ยการเป็นแฟนรับจ้างห้ามมีความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น
เออแต่ว่าคือผมชอบคุณจริงนะ
หยุด ถ้าคุณยังไม่หยุดเนี่ยฉันจะปรับคุณห้าเท่า
เออไข่มุกไข่มุก ไข่มุก
ดีมาก ผมเอาคนนี้แหละ
นี่คุณพี่คะถึงฉันจะเป็นแค่แฟนรับจ้างเนี่ยฉันก็มีเวลาส่วนตัวนะ
สองแสน แกล้งมาเป็นแฟนผมไปเจอพ่อแม่ผมหน่อย
<laughs> คุณเทนวางใจได้เลยค่ะ ฉันเนี่ยพร้อมยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ รับรองนะคะว่าพ่อกับแม่ของคุณเทนเนี่ยต้องชอบฉันแน่นอน
ไม่อะ คุณต้องทำให้พวกเขาเนี่ยเกลียดคุณ
ฮะ
ผู้หญิงอย่างไข่มุกนะพ่อไม่มีวันให้เข้าบ้านหลังนี้เด็ดขาด
ถ้าชาตินี้เนี่ยผมไม่ได้แต่งงานกับไข่มุกอ่ะผมก็อยู่โสดแบบนี้ตลอดไป
ฉันยินดีให้แกเป็นโสดไปตลอด
แค่เนี้ยพวกเขาก็ไม่มีวันบังคับฉันให้แต่งงานอีกต่อไป
นี่มีเงินอยู่สองล้าน แล้วก็อยู่ห่างลูกชายของฉันซะ
แต่ว่าคุณน้าคะพวกเราสองคนเนี่ยรักกันจริงๆนะคะ
มีอะไรมาพิสูจน์
เพิ่มอีกห้าล้านค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
พ่อครับแม่ครับอันนี้แฟนของผมครับชื่อไข่มุก
โอ้ยนาย บ้านนายนี่สวยมากเลยนะเนี่ย อุ้ยตายโอ้โห ต้นไม้สวยมากเลยค่ะคุณน้า ถ้าทางจะหายากใช่ไหมคะ ว้ายว้ายว้ายโอ้โห อันนี้คืออะไรอะคะคุณน้าสวยงานดีมากเลยอะค่ะ คุณน้าคะหนูขอเป็นของขวัญกลับบ้านได้ไหมคะ ทำขนาดเนี้ยพวกเขาต้องเกลียดฉันแน่นอน
<laughs> ถ้าหนูอยากได้นะก็เอาไปได้ทั้งหมดเลยจ้า
อะฮะ
ของพวกนี้พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนทำเองนะจ้า
ใช่แล้วจ้ะ หนูชอบชิ้นไหนหนูเลือกหยิบเอาไปตามสบายเลยจ้า <laughs>
อาหารก็พร้อมแล้วกินข้าวกันดีกว่านะ
คุณน้าคะงั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะ
อืม
คุณคะขอข้าวจานนึงค่ะ
อ่าจ้า
อร่อยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะว่าจะมีคนที่ชอบอาหารที่ฉันทำมากขนาดนี้ ไข่มุกนี่นะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่เสแสร้งแม่ชอบ เหมือนแม่สมัยสาวๆเลยใช่ไหมล่ะ
ดูเหมือนต้องใช้ไพ่ตายซะแล้ว นี่นาย ไปหยิบน้ำให้ฉันกินหน่อยสิ ติดคอไปหมดแล้วเนี่ย นาย ฉันบอกนายแล้วไม่ใช่หรอฉันไม่กินน้ำเย็นกินแต่น้ำเย็นเนี่ยสุขภาพก็เสียพอดีอะ เฮ้ยเรื่องแค่นี้ทำไมนายไม่รู้นะฮะโอ๊ยฉัน ฉันทำให้ลูกชายเขาขายขี้หน้าขนาดเนี้ย ทีนี้แหละเกลียดฉันแน่นอน
นี่หนูหนูทำดีมากเลยเนี่ยไอเด็กคนนี้นะเวลาพ่อแม่พูดอะไรนะมันชอบทำหูทนลนตลอดเลยแล้วตอนเนี่ยมีหนูมาจัดการ พ่อแม่เนี่ยก็หมดห่วงแล้ว
ไข่มุกจ๊ะ
คะ
คืนนี้นอนที่นี่เลยนะ
อะ นอนที่นี่เหรอคะ ฉันทำงานนี้มาก็ต้องหลายปีแล้วนะ นี่ครั้งแรกเนี่ยฉันเจอแบบนี้อ่ะพ่อแม่นายสุดยอดจริงเลยอ่ะ
อืม คุณนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ เออนี่ ว่าแต่ผู้หญิงเนี่ยทำไมชอบหาอะไรมาแปะที่หน้าเหมือนผีอย่างนี้ด้วยเนี่ย
ฉันก็ทำเพื่อนายแหละ เนี่ยฉันต้องแต่งหน้าหนาทั้งวันเลยอ่ะ ผิวพังหมดแล้วเนี่ย พูดไปนายคงไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยฉันนอนพื้นเองก็แล้วกันนะถ้าจะให้เจ้าของบ้านมานอนพื้นเองก็ ยังไงยังไงวะ
อืม
กฎข้อแรกของการทำงานเนี่ยชายหญิงห้ามใกล้ชิดกันจนเกินไป ครั้งหน้าเนี่ย นายอย่ามีแบบนี้อีกนะ
อืม
สัญญาของเราสิ้นสุดแล้วอ่ะคุณจะบอกพ่อแม่ไงหรอ
ผมก็คงต้องบอกความจริงเขาแหละ
โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่นะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน คือว่าพ่อแม่ผมเขาก็ชอบคุณนะ คุณจะคิดยังไงอะ ถ้าผมจะทำสัญญาระยะยาวกับคุณ
สัญญาระยะยาว ยังไงอ่ะ
ก็สัญญาที่ผมจะขอคุณเป็นแฟนจริงๆไง
นี่คุณจะบ้าเหรอ แค่พ่อแม่คุณชอบฉันเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนฉันก็ได้นะ
แล้วใครบอกอะ ว่าผมไม่ได้ชอบคุณจริงๆ
ไม่กล้าบอกรักกับเธอสักที แต่ในวันนี้ฉันต้องพูดไปแม้มันจะเป็นไง
จุ๊บมือดีกว่าเดี๋ยวผิดกฎ
ขอเพียงให้เธอได้รู้ รักเธอทั้งหมดหัวใจ